โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย ซึ่งในปีที่กิจกรรมเพื่อสังคม ผ่านโครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย เพื่อดำเนินการแก้ไขจุดเสี่ยงให้บรรลุเป้าหมาย ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
หรือที่เรียกว่า Rumble Strip นะคะจำนวน สิบสอง จุดนะคะ แล้วก็มีป้ายจำกัดความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ภาพจะได้ออกมาสวยงามค่ะ
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็
ด้านบนนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตทางด้านนี้นะคะ